เขียนว่าหนึ่งกิโล พี่น้องจ๋า อันนี้คือ เอ่อ แอลมอนด์จ้า หนึ่งกิโล ถุงละหนึ่งกิโล เอ่อ ที่นี่ขายกิโลละ เจ็ดสิบห้า โครนนะคะ เจ็ดสิบห้า โครนก็คูณห้านะคะ ห้าห้ายี่สิบห้า ใส่ห้าทดสอง แล้วก็ห้าเจ็ดสามสิบห้า เป็นอีกสองก็เป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าจ้ะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่ามาจากอเมริกา ไม่ใช่มาจากโปรตุเกสอะไรยุโรปเนี่ยค่ะ นี่นู่นหมดอายุตั้งเดือนมีนาปีสองพันห้าร้อย อีกสองปีเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือ สองพันยี่สิบสาม ป๊าด อันนี้เราจะซื้อไปคั่วเองนะคะ เพราะว่า แต่ว่ามันออร์แกนิกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ มันไม่ได้บอกว่าออร์แกนิกหรือไม่ออร์แกนิก ไม่ได้บอกว่าเป็นออร์แกนิกหรือเปล่าเนาะ ค่ะ ก็คงจะเหมือนกับถั่วลิสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออร์แกนิกไม่ออร์แกนิก อ่า เป็นว่าเรายังไม่ซื้อแล้วกัน รีวิวให้ดูนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ